วันนี้เราจะไปเล่นทางด้านของโมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับ จะมาบอกวิธีการแลกวิธีการเล่นแล้วก็ดูครับ 50% โอเคครับ กดไปเลยครับ โอเค ซาร่าหาช่องดีมากครับ ตอนเลสสี ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะ ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะโอ้โห วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมือถือมาแนะนำนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง แถมยังลดสูงสุดถึง 40% ปลอดภัยไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับ มีให้บริการทั้ง Facebook และ Line สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่แคปชั่นข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับผม เติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ไปเลยครับผมไปเติมกัน โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะไปเล่นทางด้านของโมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับ ซึ่งตามสัญญานะครับที่เราสัญญาเอาไว้เมื่อคลิปเมื่อวานนะครับว่าเราจะแลกโมฮัมเหม็ด ซาร่ามาเล่นนะครับผมวันนี้ก็ทำการไปเล่นแต้มมาแล้วนะครับผมก็คิดว่าจะมาบอกวิธีการแลกวิธีการเล่นแล้วก็ไปดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับผมโอเคนะเริ่มแรกนะครับเราต้องมีแต้มเนี่ย 1,000 บวกหรือ 1,500 บวกก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ครับว่ามัน ต้องใช้เท่าไหร่ในการได้นักเตะ1ตัวนะครับ โอเคเรามาที่ OTOTW นะครับผม ซึ่ง ในกิจนี้โมฮัมเหม็ด ซาร่านั้นต้องใช้ 991 ตัว 972 ตัวนะครับผมเราก็หาตัว 99 ครับ 99 จะมี 1 ตัวครับเราก็กดแลกไปครับ เราจะได้มา 1 ตัวแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวแรกของเรา และตัวที่ 2 ก็จะเป็น 97 จำนวน 2 ตัวนะครับผมแต้มประมาณเท่าผมเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าพออย่างแน่นอนนะเนี่ยยังเหลือแต้มอีก 500 แต้ม สบายครับ นี่ครับโมฮัมเหม็ด ซาร่า สิ่งที่ซาร่าต้องใช้นะครับผมก็จะเป็นนักเตะ OVR 103 ขึ้นไปจำนวน 2 ตัว ในที่นี้ผมมีอยู่ 4 ตัวที่จะแลกนะครับ แล้วก็ OVR 102 ขึ้นไป 2 ตัวนะครับ OVR 102 ขึ้นไป 2 ตัวก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นตัวที่โอ้โห กูเบื่อมาก ถ้ากิจนี้นะ กิจนี้กูเบื่อสุดๆครับ แล้วก็นักเตะ OVR 101 1ตัว ใช่ครับ แล้วก็หาตัวที่ไม่ได้สำคัญอะไรกับทีมนี้ครับผม อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าไปซื้อดีกว่าครับ โอเคผมก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับนักเตะ TOTW OVR 99 1ตัว จัดไปเลยและ 97 2 ตัว จัดไปเลย แล้วเราก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็จะประมาณนี้แหละได้ง่ายๆสไตล์ บ้านๆนะครับมันก็จะได้รูปแบบนี้นะถ้าเราปลดล็อกครบแล้วนะครับและอย่าลืมหนึ่งเลยอย่าลืมนะครับก็คือการเลื่อนลงไปเพื่อจะดูนักเตะว่าเราควรแลกตัวไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ กดตรงนี้แลกเปลี่ยนกดตรงที่ปลดล็อก มันก็จะมาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าให้เราครับ ดูไว้ครับนี่ก็คือการแลกโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ถูกวิธี ดูครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหแลกแบบสบายๆแล้ววันนี้เราจะไปดูกันครับว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าของเราจะตี ติดหรือเปล่าแล้วก็จะเก่งไหมสำหรับร่างนี้สำหรับใครที่ไม่มีงบเปิดได้หรือไม่มีดวงในการเปิดได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าในร่างนี้เนี่ยแจ๋วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปเพิ่มแรงกันหน่อยแล้วกันนะครับผม มาดูครับ 50% โอเคครับ107นะ มาเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะ ติดหรือเปล่าสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าเม็ดแดง108นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีนะครับผมเลยต้องทำการไปแลกมัชเชมาว่ะผมอยากได้มัชเชมาเป็น2ตัวครับผมจะใช้แค่2ตัวหรือ 40% เท่านั้นในการตีบวกโมฮัมเหม็ดซาร่าของเราครับ แค่นี้ครับ 40% ถ้าไม่ติดอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหามัชเชกันต่อแล้วก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าติดเราจะไปรีวิวกันแบบนี้แหละนะครับผมมา เราจะมาดูกันครับว่า 40% ของเราจะติดหรือเปล่า รอดูครับ เพิ่มแรงครับ กดไปเลยครับ แตกว่ะไอ้สัตว์ โอเค ขออนุญาตไปหามัชเช อีกสักตัวมาตีกันหน่อยแล้วกัน แป๊บหนึ่งขออนุญาตไปหามัชเชก่อนอีกสักตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผมได้ทำภารกิจ เสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ ตรงนี้เลยเรียบร้อยครับเราจะ เอามาเชนาโน่ไปลุ้น ซาร่าเม็ดแดงอีกสักตัวหนึ่งนี่ครับผม มันก็ คงจะติดมั้งแหละ นะไปครับ 20% ถ้าเราปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้3ตัวมันก็60นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ 20% นะครับก็จะมี ถ้าย้อนกลับไปได้อะถ้าเราใช้3ตัวก็60อะแต่ตอนนี้เรามีอยู่แค่20ครับ ไปครับ ไม่ติดว่ะ ช่างแม่งนะ เดี๋ยวรีวิวร่างนี้ก็ได้นะครับ ร่าง107ถ้าถามว่าอัพอะไร ผมอัพความคล่องแคล่วมาครับ ผมอัพความคล่องแคล่วของโมฮัมเหม็ดซาร่ามาแล้วกันนะครับ มาเลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่ายืนคู่ตอเรสอะถ้ามันเป็นไงวะ ลิเวอร์พูล connection อะ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยว เราต้องพยายามขยับให้โมฮัมเหม็ดซาร่าก่อน อุ้ยเชี่ย ซาร่ายกหน่อย ดูเฮ้ยฟอนเมน โอเคซาร่าหาช่องดีมากครับ เฮียกูรู้ว่าตอเลสเมื่อกี้หูไม่มีผมเหมือนกัน เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ ซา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 ลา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 ครับ ดูครับหาช่องได้ ถือว่าโอเคนะ ตาม ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเรายังดูแบบนี้ไม่ได้ เราต้อง ดูระยะยาวนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้เล่นแล้วก็ รู้สึกว่าลื่นมือเหมือนกันนะครับสำหรับตอเรสมาซาร่าครับ โมฮัมเหม็ด ล็อกดี ล็อกมาอีกทีนึง ใจเย็น ดิกนาตาเล่เปิด เกือบครับเมื่อกี้โอ้โหถ้าไม่ติดว่าโทรศัพท์ร้อนก่อนนะ โดนกูละ มาครับผมรุยกันต่อแล้วกันนะครับผมอาจจะ มีภาพที่แบบแหลกหน่อยแล้วกันไม่ได้แหลกหน่อยอะแหลกมากเลยอะ ไปแล้วครับซาร่า โอ้โหแค่ยาพาราเหี้ยขอแก้มือหน่อยแล้วกัน มาครับขอแก้มือหน่อยแล้วกันนะครับผมมา โอ้ซาร่าเนี่ยมันยังไม่เข้ามือผมไงมันต้องเล่นหลายตาแล้วก็อีกอย่างนะก็ต้อง ลองเล่นเรื่อยๆเพราะว่าผมไม่เคยเล่นซาร่าเลยครับ จริงๆตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมเคยเล่นซาร่าแค่ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะตั้งแต่แพทใหม่มานี่ไง ซาร่าครับ ใครบอกซาร่าแค่ยาแก้ปวดแต่ว่าผมยังไม่ได้แบบถนัดเรื่องของแบบตัดเข้าในยิงนะสำหรับซาร่าเดี๋ยวต้อง รอดูเรื่อยๆครับ โอเคครับ โอ้โหรู้สึกว่าแม่งไม่มีผมแล้วหม่งดีจัดเลย อุ้ยเชี่ย ซาร่ากูยังไม่เฉิดฉายเลยว่ะ ซาร่าไปแล้วครับ ตอเลสสีสัตว์นี่ไง โอ้โหยิงสวยเหี้ยดูครับซาร่า ผมว่าการเล่นซาร่าเนี่ยไม่ต้องเล่นอะไรให้แบบ เยอะมากครับเรื่องของความพิ้วความเก่งของเขามีอยู่แล้วครับเราก็ไปตามจังหวะไปตามง่ายๆครับซาร่าคิดว่าโอเคนะ เท่าที่ผม เล่นนะครับก็ถือว่า ได้แกนอยู่ได้แกนอยู่ไปสวนกลับเลยละกัน สวนกลับเลยละกันโมเมนต์โอ้โหฟาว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 ย้อนหลังครับโมเมนต์เอาบอลหน่อย โมเมนต์ โมเมนต์ล็อก ดูครับโมเมนต์เปิด โอ้โห ตอเลสไปดิ ตอเลสไปดิ ตอเลสไปดิซาร่าครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหาซาร่าก่อน ซาร่ามา ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะ ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะโอ้โห ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะซาร่านะ ดูครับโอ้โหท่าดีใจอย่างแจ๋วอ่ะบอกแล้วครับซาร่าไม่ใช่ยาแก้ปวดนะ ดูจังหวะล็อกนี้โอ้โห ปั่นโค้งๆเข้าแบบมุมอ่ะ ไม่เห็นหน้ากูใช่ไหม เอาเห็นประมาณนี้ก็ได้ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมไม่เห็นหน้าผม ผมตั้งทำไม่เฉย สวย ซาร่า ซาร่ามาอีกดอกนึงโอ้โหตอนนี้ซาร่า แมนออฟเดอะแมตช์ไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่กลัวแต่คำชิ่งดอกนี้ โอเคครับผมก็จะมาสรุปเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ก็ ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่น่าใช้นะครับสำหรับ ตอนนี้สำหรับสายฟรีที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหน ผมคิดว่าซาร่าเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ตอบโจทย์มากๆนะครับทั้งความ ผิวครับมีความผิวแล้วก็เปิดบอลดีด้วยนะครับแล้วก็การจบสกอร์ดีมากๆครับถ้าใครเห็นในคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนักนะครับผมก็เล่นแล้วก็ ทุกคนก็ลองไปตีเม็ดแดงดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะส่วนในคลิปวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับเรื่องของ AI เราจะมาสรุปกันอีกทีท้ายคลิปนะครับผมก็รอติดตามชมแล้วกันนะฮะ แล้ววันนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปก็มาดูอีกทีหนึ่งนะ สรุปในโหมด Manager นะครับก็ถือว่าซาร่า เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าโอเคนะถ้าลองเล่นเม็ดแดงลองเล่นเม็ดส้มดูแล้วกันนะครับผมก็ออกบอลง่ายจบสกอร์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่เห็นเรื่องของการจบสกอร์ของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเพราะว่าผมเล่นประมาณแค่ 2-3 ตาเท่านั้นนะครับผมใน AI นะก็ ที่เรารู้นะครับ AI เรื่องของ ความคล่องตัวครับการเลี้ยงการยิงเนี่ยมันถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าสำหรับสายฟรี ก็อยากให้แนะนำลองใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าร่าง OVR 104นะครับผมถ้าใครไม่ติดเรื่อง OVR ก็ใช้ได้สบายนะครับแต่ถ้าใครเลือก ที่จะ OVR เยอะก็ลองไปแลกหาตัวอื่นลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าผมให้ผ่านแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ ขอสัก30ไลค์และกันเหมือนเดิมนะครับฝากกดกระทืบไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางด้วยนะกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับผมประมาณนี้แหละซาร่าก็ให้บอลง่าย ยิงจบสกอร์อะไรต่างๆถือว่าโอเคนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าฮะไป let's go นะอาจจะได้ดูแบบ คลิปพรุ่งนี้เนี่ยอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบอกมาหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอ่านนะ